หลายประเด็นหลายเรื่องเนาะนะครับ ทางลุงพลเองป้าแตนเองก็ต้องเตรียมตัวอย่างดีนะครับเพราะว่า ถึงโค้งสุดท้ายแล้วนะครับในการ กรณีที่จะต้อง ตามซัก นะครับโดยท่านทนายนะครับ ก็ต้องเข้าไปดูนะครับฝ่ายโจทก์นะครับ ว่าเขาไต่สวน นะครับพยานอะไรบ้าง ก็จะได้ฟังแล้วไม่ติดใจหรือสงสัยนะฮะก็จะได้ซักค้านนะครับ ในรูปแบบของการ อยู่ระหว่างการให้การใน หน้าบัลลังก์นะครับ ก็ต้องทำหน้าที่อย่างเต็มที่นะครับ นะฮะเพราะว่าส่วนนี้ต้องฟังจาก พยานของฝ่ายโจทก์อย่างเดียว อย่างที่เราว่าเนาะแล้วก็ ต่อไปถ้าจบแล้วตรงฝ่ายโจทก์นะครับ ผมเชื่อว่าความมันอยู่ที่ฝ่ายจำเลย นะครับฝ่ายจำเลย นะในกรณีส่วนจะมีอะไรเซอร์ไพรส์ในฝ่ายจำเลยหรือไม่ นะครับเรียกว่า เราก็วิเคราะห์เฉยๆว่า เท่าที่ เราก็ไม่ได้อยู่ในศาลนะเนาะแต่ว่าเราเท่าที่ได้ยินได้ฟังเนี่ย หนึ่งเราวิเคราะห์ว่าไม่มีหลักฐานเด็ด สองขนาดผู้ที่เกี่ยวข้องจริงๆที่จะทำที่กล่าวหาใส่ร้ายพลอย่างรุนแรงที่สุดก็ เท่าที่เราได้ยินได้ฟังมาก็คือไม่มีอะไรชัดเจน สิ่งที่คาดว่าจะเป็น หลักฐานเด็ด เพื่อจะชี้ตัวป้าแตน ชี้ตัวป้าแตนนะครับ เพื่อจะโยงหาลุงพลมันก็ประหลาดอยู่แล้วนะครับดังนั้น ผมว่าการที่จำเลยนะฮะในเมื่อที่ใช้ชื่อนี้เรียกนี้เพราะว่าหมายความว่าเรากำลังพูดถึงบริบท ของการจะเบิกพยานฝ่ายจำเลยไง นะครับก็จะต้องแถลงนะครับจำเลยก็ต้องแถลงนั่นแหละครับสำคัญที่สุดนะครับ ต้องแถลงนะครับ เห็นป้าแตนบอกว่า เชิญญาติพี่น้องไปนั่งฟัง มันจะได้รู้ร่วมกัน ประมาณว่าถ้าเป็นจริงมันจะได้อับอาย มันจะได้สำนึก ไปนั่งฟังร่วมกันสิไม่ต้องห่วงไม่ต้องกลัวว่าไม่ต้องห้ามในครอบครัวไปฟัง ป้าแตนบอกว่าเชิญไปฟังทั้งหมดเชิญน้องๆไปฟังทั้งหมด นะ จะได้รู้ว่า คำพูดนั้นจริงใจต่อให้หูคุณฟังบอกว่า พี่พูดจริงใจ ข้างในอาจจะยอมรับว่านี่คือความจริงแต่ว่าด้วยสิ่งหนึ่งที่มันถูกบังคับบีบให้ต้อง ให้ลุงพลป้าแตน จะต้องเป็น ผู้กระทำผิดก็แล้วแต่นะครับ ป้าแตนก็อยากให้ไปฟังทุกคน ต่อให้ไม่แสดงออกว่า ลุงพลป้าแตนพูดความจริงก็แล้วแต่ นะครับแต่ขอให้อยากได้ฟังว่า พี่ไม่เคยกล่าวหาใส่ร้ายน้องนะครับแต่ว่าพี่ก็ต้องปกป้องตัวเองและครอบครัวนะครับ ดังนั้นอีก4วันนะฮะอีก4วันดังนั้นลุงพลป้าแตนก็ต้องเตรียมตัวอย่างดีนะครับประสานงาน กับคณะ นะครับ คณะทนายนะครับ ช่วงนี้ลุงพลป้าแตนก็ต้องสงบเสงี่ยมนะครับให้มากที่สุดนะครับ การจะใช้ Facebook การจะใช้ YouTube ก็ใช้ให้ไปในทิศทางที่ นะที่เขาเรียกว่าอะไรนะโดยปกตินะครับเพราะลุงพลได้พูดไว้แล้วว่าจะไม่ระยะนี้จะไม่พูดถึงบุคคลที่3นะครับ นั่นคือเราก็ลุ้นเรื่องนี้นะครับต่อมาครับก็คือ งานของ น้องชายนะครับของหลายคนแล้วก็หรือพี่ชายของหลายคนหรือเพื่อนๆของหลายคนนะครับในวงวานว่านเครือ ยูทูบเบอร์ฝั่งลุงพลหรือ FC ลุงพลนะครับ ที่เราต้องสูญเสียนะครับยูทูบเบอร์ ชื่อดังนะครับฝ่ายเราไปนะครับด้วย การเป็นเรียกว่า ด้วยโรครุมเร้านะครับ ในขณะที่เขาทำหน้าที่นะครับในการ ตอบโต้ฝั่งตรงข้าม ของลุงพลป้าแตนเรียกว่า ทนไม่ไหวทนไม่ได้นะครับก็เป็นเหตุให้เขาจะต้องลุกมาเพื่อตอบโต้นะครับในที่สุดแล้วก็แพ้ภัย ที่เกิดขึ้น ทางร่างกาย นะครับแล้วก็ทำให้น้องเขาต้อง จากไปกระทันหันนะครับก็เศร้าสร้างความสลด เศร้าโศกเสียใจนะครับกับสาย ลุงพลทั้งหมดนะครับ ซึ่ง ในมุมมองของพวกเรานะครับก็เรียกว่า ความรักความสามัคคีของพวกเราก็ยังเหมือนเดิม สนับสนุนแล้วก็ให้กำลังใจ ครอบครัวผู้เสียหาย ไม่ได้เรียกผู้เสียหายนะขออภัยนะ เพราะว่าการ ไม่ได้ถูกทำร้ายนะครับก็คือครอบครัวนะครับผู้ที่วายชนนะครับ ครอบครัวผู้ที่วายชนนะครับ พวกเราก็แสดงความเสียใจนะครับเพราะว่าสิ่งต่างๆมันผ่านไปแล้วมันย้อนมาไม่ได้นะครับก็ขอให้ทำกายสบายใจคนอยู่ จงมีกำลังใจคนอยู่จงมีความ เขาเรียกว่าอะไรนะครับมีวิธีวางจิตนะครับ คิดถึงได้ครับคิดถึงได้แต่ว่าการคิดถึงคือความผูกพัน การคิดถึงคือความผูกพัน อันนี้ก็พูดยากนะครับ บางทีการคิดถึงเนี่ย มันคือการผูกอะไรไว้กับเรา นะครับ ในมุมนี้นะครับ ขนาดที่บางคนเนี่ยเรียกว่าเซนได้นะครับคิดถึงใครอยู่ คิดถึงไปคิดถึงมาอ้าวจู่ๆเขาก็มาเลย ในความหมายนี้แต่ว่าเรื่องนี้มันเป็นการคิดถึงที่บุคคลนะฮะไม่ใช่มนุษย์ ความคิดถึงแห่งความรัก มันกลายไปผูกพันเขา นะครับ มันกลายไปผูกพันเขา ถ้าคนตาย ยังห่วงติดกรรมสุดท้ายกรรมคือมโนกรรม มโนกรรมสุดท้ายกรรมสุดท้ายของเขาคือการคิดอะไรอยู่มันก็จะคาอยู่นะคือกำลังคิดอยู่จิตทำงานแต่กายจิตกับกายเนี่ยแยกกันนะครับ จิตกับกายแยกกัน สรีระก็ส่วนหนึ่งจิตก็ส่วนหนึ่งโดยมากพวกเราจะแยกกัน กำลังคิดอยู่แต่กายมันตาย กายก็ทอดทิ้งภาษาบาลีคือนิรัตตะนิรัตติ เราเคยทิ้งร่างของเราพระพุทธองค์เปรียบเหมือนภูเขาพระองค์ เอ่ยชื่อภูเขาเมรุอะไรสักอย่างนะครับ พระองค์ใช้คำว่าในการยาวนานตลอดมาเนี่ยพวกเรา การเกิดเป็นมนุษย์ยากมากแต่เอาเฉพาะการที่ยากแล้วแต่เราได้เกิดเป็นมนุษย์เนี่ยพระองค์ตรัสว่า เท่ากระดูกกองกระดูกเราเนี่ยอาจจะสูงเท่าภูเขาเหล่ากาเลยนะครับ เพราะว่าเวลามาเกิดเป็นมนุษย์ระยะหนึ่งแล้วก็ตายใช่ไหมฮะนิรัตตะนิรัตติก็คือทอดทิ้งร่างไว้ ทอดทิ้งร่างไว้ เมื่อทุกอย่างเปื่อยเน่าก็จะเหลือแต่กระดูก ประมาณว่าร่างแค่นี้พวกเราเนี่ยเคยทอดทิ้งร่างไว้ ถ้าจะในระยะยืดการยืดยาวนะการยาวนานในระบบเวียนว่ายตายเกิดเนี่ย พระองค์เปรียบเหมือน กองกระดูกพวกเราเนี่ยกองเท่าภูเขา เปรียบเปรยให้เห็นนะครับ ดังนั้นนิรัตตานิรติการทอดทิ้งไว้ในเมือง ในภพมนุษย์เนี่ย แล้วก็จากไปสิ่งที่มันต้องไปเกิด ไปสร้างภพสร้างชาติก็คือความคิดความคิดคือภพนะฮะดังนั้น ความคิดจิตสุดท้ายที่กำลังนึกถึงมีอารมณ์หนึ่งมีอารมณ์ใดวิญญาณก้าวลงสู่ นามรูปใหม่แล้วเนี่ยนะครับ ร่างนั้นก็ เขาเรียกว่า กายสังขารผลงานของกายสังขารมานะครับก็จะถูกทอดทิ้งแล้วก็เน่าเปื่อย หรือก็ใช้หลักการง่ายๆครับศาสนาพุทธก็คือ ง่ายๆเลยก็คือเผา ดังนั้นที่อยู่ของคนตายก็มีแค่นี้ ที่ไปเผา นะครับบางความเชื่อก็เอาไปฝังก็เป็นสุสานขนาดใหญ่ นะครับ สมมติว่าการยาวนานไปพันปี สุสานอาจจะใหญ่เท่าประเทศใดประเทศหนึ่ง นะครับก็คือ เอาพื้นที่เป็นสุสานนะครับแต่โชคดีนะฮะที่ความเชื่อแบบชาวพุทธก็คือ ไหนๆก็ร่างกายที่มันไม่มีอะไรอยู่แล้วเนี่ยนะฮะก็คือ ให้มันย่อยสลายไป นานก็เลยเผาเลยจบนะครับ แล้วก็เอาโครงกระดูกต่างๆ ไปลอยอังคารตามความเชื่อก็แล้วแต่นะครับนี่คือสิ่งที่เรานะครับเห็นว่าคืนนี้นะครับเป็นคืนสุดท้ายนะครับของการสวด นะครับของผู้วายชนนะครับคือน้องบ่าวต้นเนาะนะครับอีกมุมหนึ่งขอพูดนิดหนึ่งนะครับ เราก็ไม่คิดว่ามันจะเป็นอย่างนี้นะ ก็คือทุกคนคงได้เห็นแล้วครับผมได้ยินนะครับ นางหน้ากากครับนางหน้ากากครับ ที่เขาไลฟ์สดใช่ไหม แล้วก็ ด่าหยาบคายด่าผู้ที่วายชนไปแล้วด่าพ่อแม่หาว่าพ่อแม่ เขาพูดอย่างนี้ครับว่าเหมือนกับว่า ด่าคนที่ตายแล้วเรียกชื่อไอ้ไอ้ไอ้กูไม่ให้อภัยมึงกูไม่อโหสิกูไม่นั่นเนี่ย แล้วก็พูดว่า เหมือนคนตายเนี่ยไปให้เขาใช้คำว่าไปให้แม่ให้ญาติพี่น้องอะไรว่าเขาอะไรเนี่ย เฮ้ยให้คนตายไปให้ได้ไงอ่ะ โอ้ยนะครับ คือผมไม่อยากให้ไปฟังครับเพราะว่า ถ้าเราไปฟังแล้วจิตใจเรามันจะแย่ไปตามเขา บอกได้เลยครับผมฟังแล้วผมฟังไม่ได้เลยครับผมไม่เกิดมาไม่เคยเจอคนแบบนี้ครับ อย่างที่น้องนาทีมาเปิดให้ฟังครับมีการโทรไปหาโทรไปป่วนนะโทรไปป่วนผู้ใหญ่โทรไปป่วนแม่ของผู้วายชน ใครจะไปรู้ครับโทรมาท่านไม่ได้บันทึกไว้เนี่ย แล้วจะให้ท่านจำเฉพาะเบอร์ที่ คนรู้จักก็ไม่ได้ แล้วก็กลิ้งมากลิ้งมากลิ้งมาเนี่ยโอ้จะระวังนะครับช่วยดูหน่อยครับ เดี๋ยวผู้เฒ่าผู้แก่ เครียดเอานะฮะ ทำไมจึงไปทำครอบครัวเขาอย่างนั้น ผมฟังแล้วผมรับไม่ได้ครับ คือ นางใต้หน้ากาก ข่มขู่ผู้ตายครับข่มขู่ผู้ตายว่า จะต้องเดือดร้อน ข่มขู่คนตายว่าจะต้องเดือดร้อน กูไม่อโหสิมึงไอ้ไอ้ไอ้โอ้โห ทำไมมันเป็นอย่างนี้วะ ดังนั้น คือมันเหมือนกับว่า มีความกลัวมันเหมือนมีคนกลัวอะไรก็ไม่รู้ อาจจะเป็นเพราะน้องนาทีนั้นเขาพูดถึง อะไรนะถึงไลน์ เขาพูดถึงไลน์เราก็ไม่รู้ว่า มันคืออะไร พูดถึงไลน์ในเครื่องนั้นน่ะว่าน้องเนี่ย อาจจะเป็นเพราะว่าหนึ่งมันมีคนพูด โจมตี นะว่า เหมือน ไลน์ปลอมมา นั่นแหละเป็นเหตุ มีคนคนหนึ่งขึ้นพูด ว่าลายปลอมดังนั้น น้องนาทีและหลายคนที่ไปคือ หมายความว่าถ้าไม่หาความจริงแสดงว่า ผู้วายชน กำลังถูกใส่ร้าย เขาตอบโต้ไม่ได้ ก็เลยเพื่อจะ ตอบหรือหาวิธีตอบ แทนผู้วายชน ก็เลย เขาไปเปิดมือถือได้ใช่ไหมฮะ ทีนี้ก็บอกว่าไปเจอข้อมูล ยิ่งทำให้คนพวกนี้ยิ่ง ดิ้นใหญ่เลยดิ้นใหญ่เลย แล้วก็มีการโทรไปขู่ไปบอกไปป่วน ไปไปมามามันยังไงกันเนี่ย ผมเกรงกลัวว่าคุณพ่อคุณแม่เขา จะต้องเขาเรียกว่าอะไรนะจะต้องพลอยลำบากไปด้วย เอาเป็นว่าครับ ไอ้ คนกลุ่มนี้ เราพิสูจน์ได้แล้วว่า ยิ่งทำ มันไม่เคยเกรงกลัวใดๆครับ คนพวกนี้ไม่เกรงกลัวใดๆ ถ้าไปพูดถึงมันไปอันนี้ขึ้นมันไม่รู้จะทำยังไงครับ มันไม่สงบมันไม่หยุดฮะ มันไม่มีสำนึกหรอก มันเหมือนกับว่า จะกลายเป็นปัญหาของ ครอบครัวบ่าวต้นไป น่าสงสารมากน่าสงสารมาก มีมาขู่คนตายฮะ นางต้านอากาศขู่คนตายมึงจะไม่ได้ตาย มึงจะไม่ได้สงบมึงโอ้ย แสดงว่า เขาเรียกอะไรนะ เถียงทะเลาะกับปรัชเถียงหรือทะเลาะ กับนักปราชญ์เถียงทะเลาะกับนักปราชญ์หรือสัตบุรุษ คนดี ยังได้ปัญญา เถียงกับคนเหล่านี้ นอกจากไม่ได้อะไรแล้วยังพลอยจะทำให้ คนดีๆโดนกระทำย่ำยีไปด้วยนะ ผมไม่รู้จะทำยังไงผมไม่รู้จะแนะนำยังไงฮะ ทีนี้สงสารแม่เขาครับเพราะว่าเขาไม่รู้ว่าเบอร์ใครโทรไปในเรื่องงาน ของ ลูกชายเขา ก็คิดว่าคนโทรไปอาจจะเป็นญาติคนที่หวังดีคนที่จะมา กล่าวในมุมดีๆ แต่คุณแม่รับไปแล้วถูกใครก็ไม่รู้มาพูดมาอะไรมา ป่วนมาอะไรมาข่มขู่หรือเปล่าเนี่ย สงสารแม่เขาครับ แล้วจะรู้ได้ยังไงว่าถ้าไม่เอาเบอร์นี้ถ้าเบอร์นี้จำได้เอา เบอร์นี้มาอีกบล็อกหรือไม่รับมันก็หาเบอร์ใหม่โทร มันก็หาเบอร์ใหม่โทรจำได้ตอนมันโทรยิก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  ตามน้องนาทีในตอนนั้นไหมครับ เราจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้ยังไงฮะเราจะช่วยแม่ยังไงอะ